สวัสดีครับเพื่อนๆก็ยังอยู่ในเรื่องของ chord progression นะครับที่เป็นคอร์ด triad นะคลิปที่แล้วก็จะเป็นทางสาย 4 นะครับทางสาย 4 ก็แบ่งแยกย่อยเป็น 2 ทาง ก็คือคอร์ด 1 เริ่มต้นด้วยนิ้วนางกับคอร์ด 1 เริ่มต้นด้วยนิ้วชี้คลิปนี้ก็จะมาทางสาย 3 กันบ้างครับเช่นเดียวกันก็คือแบ่งแยกย่อยเป็น 2 ทางคอร์ด 1 เริ่มต้นด้วยนิ้วนางหรือคอร์ด 1 เริ่มต้นด้วยนิ้วชี้นะครับโอเคไปดูกันมาเริ่มต้นด้วยคอร์ด 1 ที่เริ่มต้นด้วย นิ้วนางกันก่อนนะครับสมมุติว่าผมยกตัวอย่างคีย์ D สาย 3 เนอะ นี่ 1 อยู่นี่ 4 5 นะครับเส้นทางของ 1 จะเป็นอย่างนี้ 4 5 นะครับคราวนี้ใส่คอร์ดจะเป็นอย่างนี้ 1 4 ใช่ไหมครับ 5 1 มันก็จะมาจากฟอร์มนี้ 4 ก็จะมาจากฟอร์มนี้นะครับ เดี๋ยวเราเล่น4สายล่าง โอเคคราวนี้ ดูคอร์ด minor กันบ้างครับมาดูคอร์ด3คอร์ด3นะครับ1 4ใช่ครับ3กับ4ติดกันใช้ฟอร์มนี้ นะครับเป็น1 4 3 3มีตรงไหนได้อีก1 2 3นะครับ1 2 3ก็ใส่ฟอร์มนี้ โอเคคราวนี้มา คอร์ด2กันบ้างครับคอร์ด2อยู่ไหน1 4 3ใช่ไหมถอยหลังอีก2ก็อยู่นี่ นะครับ โอเค1 4 3 2โอเคหรือ2ตรงไหนได้อีกนี่1ใช่ไหมครับนี่ก็2ก็จะเป็นอันนี้ เป็น1 2 3 4 5นะครับเหลือคอร์ด6ครับคอร์ด6 minor อยู่ไหน1 4 5 6ก็ต้องอยู่ตรงนี้6นะก็จะเป็นอย่างนี้หรือตรงอื่นได้อีก1ก็คือ8ถอยหลังก็เป็น7 7กับ8ติดกัน6ก็อยู่นี่ ก็ใช้ฟอร์มนี้ครับ โอเคอันนี้ก็คือทางสาย3นะครับที่คอร์ด1เริ่มต้นด้วยนิ้วนางโอเคมาดูคอร์ด1ที่เริ่มต้นด้วยนิ้วชี้กันบ้างนะครับ เหมือนเดิมยกตัวอย่างเป็นคีย์ D เหมือนเดิมครับ ทางสาย3อยู่นะแต่ว่า คอร์ด4จะอยู่ตรงนี้5อยู่ตรงนี้1 4 5ครับ คราวนี้ฟอร์มที่ใส่ก็คือ นี่คือคอร์ด1นะครับ คอร์ด4ก็จะเป็นฟอร์มนี้ ถามว่าฟอร์มนี้มาจากไหนมันก็คือฟอร์มนี้ครับ ที่มีนิ้วก้อยแต่เราตัดนิ้วก้อยไปก็จะเหลือแค่นี้5ก็จะเป็นอันนี้ โอเคก็จะเป็นลักษณะนี้1 4 5นะครับโอเคมาดูคอร์ด2กันบ้างคอร์ด minor นะครับ1อยู่นี่2ก็อยู่นี่ ใกล้กันเลย1 2ต่อไปดูคอร์ด3กันบ้าง2 3ใช่ไหมครับ3 3เสร็จแล้วก็มา4 4อยู่ตรงนี้4 5คราวนี้ต่อไปคอร์ด6อยู่ไหนครับอันนี้5ใช่ไหมครับ6ก็ต้องอยู่ตรงนี้ ฟอร์มไหนก็คือฟอร์มนี้ 1 2 3นิ้วก้อย4ลงมาใส่2 5 5แล้วก็สูงขึ้นเป็น6ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ครับโอเคให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับทวนกันดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องคอร์ด dim เอาไว้ว่าทีหลังกันนะครับ ก็ เพื่อนๆก็อย่าลืม subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ